กำแพงแห่งความเห็นแก่ตัว เศรษฐีจันทร์นั่งอยู่บนเก้าอี้สูง มองลงมายังชาวบ้านเบื้องล่าง ด้วยสายตาที่เย็นชา เขาจิบชาอย่างไม่สะทกสะท้าน ราวกับเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับตนเองแม้แต่น้อย แล้วมันเรื่องอะไรของข้าเล่า สะพานขาดก็ไปสร้างเอาเองสิ ข้ามีเงินเยอะแยะก็จริง แต่ข้าไม่เอาเงินไปสร้างสะพานให้พวกแกหรอก มันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับข้าเลยแม้แต่น้อย ผลผลิตของพวกแกจะขายไม่ได้ ก็เรื่องของพวกแก ลูกหลานของพวกแกจะป่วยตาย ก็เรื่องของพวกแก อย่ามาทำให้ข้าเสียเวลา
ในขณะที่ชาวบ้านกำลังเตรียมตัวกลับบ้านนั้นนายมั่นปรากฏตัวขึ้น เขาเดินเข้าไปหาเศรษฐีจันทร์อย่างสงบ แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ท่านเศรษฐีขอรับ หากไม่มีสะพาน ชาวบ้านก็ไม่สามารถนำผลผลิตไปตลาดได้ และผลผลิตจำนวนมหาศาลที่อยู่ในไร่นาของท่าน ก็จะเน่าเสียไปทั้งหมด หากไม่มีชาวบ้านทำงาน ใครเล่าจะมาดูแลที่นาของท่าน หากไม่มีสะพาน ข้าวของของท่านก็ขนส่งไม่ได้ ราคาที่ท่านจะได้รับก็จะตกต่ำลงอย่างไม่เหลืออะไรเลย คำพูดของนายมั่นเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่สาดเข้าใส่ใบหน้าของเศรษฐีจันทร์ เขานึกถึงผลประโยชน์ของตนเองทันที และเริ่มคิดตามคำพูดของนายมั่นอย่างถี่ถ้วน ความโลภและความฉลาดของเขาถูกกระตุ้นขึ้น
การตัดสินใจบนพื้นฐานของผลประโยชน์ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เศรษฐีจันทร์ก็ลุกขึ้นยืนด้วยสีหน้าที่ยังคงบึ้งตึง ก็ได้ ข้าจะออกเงินสร้างสะพานให้พวกแก แต่มีข้อแม้ว่า พวกแกทุกคนต้องมาช่วยกันสร้างให้เสร็จโดยเร็วที่สุด ห้ามใครอู้งาน และข้าจะไม่จ่ายค่าแรง ชาวบ้านทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจกันสร้างสะพานใหม่ขึ้นมาด้วยความแข็งขัน สะพานใหม่ถูกสร้างขึ้นอย่างแข็งแรงและสวยงามกว่าเดิมมาก เมื่อสะพานสร้างเสร็จ ชาวบ้าน
แม้ในใจเศรษฐีจันทร์ยังคงมืดบอดด้วยความเห็นแก่ตัว เหตุผลและผลประโยชน์ที่ชัดเจน ก็อาจเป็นแรงจูงใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ การรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์และใช้สติปัญญาในการเจรจาของนายมั่น สามารถนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีได้ แม้จากคนที่ดูเหมือนจะไม่มีเมตตาเลยก็ตาม